สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม เอ เก้าทีละเก้า เกษตรอินทรีย์นะครับ วันนี้พอดีลงมาดูที่สระน้ำใหญ่นี่นะครับ ที่ผมเคยเอาแหนแดงอซอนล่าไมโครฟิลล่ามาปล่อยนะครับ ตอนนี้น้ำก็แห้งเยอะแล้วนะครับ ตอนนั้นที่เคยถ่ายคลิป น้ำจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้แห้งลงไปเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้แหนแดงเป็ด ก็ยังเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ต้นเขาเล็กแล้วนะครับ เพราะว่าฝนไม่ตกนะครับอันนี้เป็นแหนแดงเป็ดนะครับ ถ้าหน้าฝนจะจะต้นใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้พอฝนไม่ตกนะครับ น้ำไม่ได้ไหลลงมาก็ไม่ได้ชะล้างพวกหน้าดินลงมานะครับ ก็เลยทำให้ธาตุอาหารไม่พอนะครับ เอ่อ แหนแดงเป็ดก็เลยต้นเล็กนะครับ ส่วนแหนแดงอซอนล่าก็เจริญเติบโตไม่ได้นะครับ ตายหมดแล้ว เพราะว่าธาตุอาหารไม่พอนะครับว่าจะมาตักทำปุ๋ยก็ยังไม่มีเวลามานะครับ ก็วันนี้ก็เลยลงมาสำรวจดูนะครับถ้าตักนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับ เจ้าก็จะมีใบไผ่ปนด้วยนะครับ ตอนนั้นที่เคยเอาแหนแดงมาลงก็เคยตักไปนะครับ ก็จะมีใบไผ่ปนไปด้วย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ